แกงหน่อไม้กินเช้าค่ะพี่น้อง ฝีมือแม่ข่อย ฝีมือแม่แซ่บสุด <laughs> อู้ ลูกโดดจัดให้ข่อยเต็มที่แท้แม่ข่อย อู้ เหลือแต่ใส่เห็ดขม บ่มีเห็ดขมบ่แม่ ทุบเอาเลยพี่น้องมึงนะ เพิ่นก็ใส่บักอึ ปลาหมึกแห้ง มีบักบวบพร้อมบ่เนี่ย โอ้ บักอึน้อยบ่ บักพริกเหรอ อยากอันนี้ไหมพี่น้อง <laughs> ยื้อเอาอันเมื่อกี้ เอามาอย่างเดียว คืออยากอันนี้ โอ้โห แซ่บ เขามักลูกโดดพี่น้อง หน่อไม้ก็หามาเองแล้วเนี่ยจ้ะ หน่อไม้ไผ่ป่า มาอัดใส่ถุงไว้ ผักขาเขาอยู่ข้างบ้าน ใส่ผักขาพร้อม แซ่บ คำใหญ่ๆ บ่ค่อยเว้าหลายเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้หิวข้าว <laughs> เพิ่นก็อยากหมกอยู่ แม่ข่อยตำสาดอยู่ จักจ่มให้ไผบุ ผัก แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง ได้หยังกินเช้าเนาะค่ะ ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ คัก